สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบนะคะ วันนี้โบจะมาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Highlander เกรด L นะคะ ที่ให้ดูภาพไปเมื่อต้นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ตอนนี้เราจะมีจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนผ่อนสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าพัน เอ็กซ์ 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 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อโบได้นะคะ ทางเพจนะคะ X นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ เอกสารง่ายๆนะคะสำหรับการทำไฟแนนซ์นะคะ มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารสลิปเงินเดือนนะคะ ใช้แค่นี้ก็คือสามารถรับรถได้แล้วนะคะ ส่วนสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ สีจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะคะ จะมีสีขาว สีดำ สีเงิน สีเงินเซอร์แมทแล้วก็สีส้มนะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนยังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย